ค่ะเชิญเลยค่ะพี่ก๊อฟตลาดเป็นเช่นไรนะตกอีกแล้วค่ะ
ก็ตัวของตลาดหุ้นนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดพักตัวลงไปแต่ว่ายังยืนปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดได้ใน paper พี่ก๊อฟเมื่อเช้าพี่ก๊อฟก็เลยบอกว่าตราบใดก็ตามถ้า SET Index ยังยืนปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดได้เนี่ยก็ยังไม่ปิดโอกาสที่จะขยับขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะทีนี้ในช่วงของวันนี้คาดการณ์ไว้ว่า SET Index จะยังคงเป็นการแกว่งตัว sideway ในลักษณะที่มีแนวโน้มที่อาจจะแกว่งตัวภายใต้กรอบประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึงระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดได้ซึ่งก็นั่นหมายความว่าเราอาจจะพักตัวลงไปหาที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ในระหว่างวันได้อะค่ะซึ่งก็ถ้าเป็นไปภายใต้กรอบนี้แล้วจุดปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าจุดปิดยังไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดก็ยังคงมีแนวโน้มเหมือนเดิมดังนั้นในลักษณะของตลาดวันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเอ่อยังไม่ได้ผิดคาดอะไรนะคะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันยังคงพักตัวลงไปต่อได้เพียงแต่ว่าในกรอบการพักตัวของเซ็ตวันนี้เราดูจะอ่อนแรงกว่าถ้าเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นภูมิภาคเหตุผลหนึ่งก็คือเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย SET Index ปรับตัวลดลงน้อยกว่าตลาดภูมิภาคเยอะนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราติดลบไปแค่ประมาณสักจะไม่ถึงห้าจุดเลยอะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสักศูนย์จุดเอ่อ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองในขณะที่ทางด้านตลาดภูมิภาคโดยส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวลดลงไปมากกว่าเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ก็หลายตลาดนะคะแล้วก็ในตัวของตลาดหุ้นในกลุ่มทิปเมื่อวานเราก็ดูแข็งแกร่งกว่านะคะทีนี้ในเช้าวันนี้ SET Index ที่พักตัวลงไปเนี่ยมันมีผลกระทบจากทางด้านของตัวหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้เดลต้าก็เป็นตัวหนึ่งที่พยุงตลาดวันนี้เดลต้าพักตัวลงไปนะคะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยที่จะคงพยุงตลาดอยู่ได้ก็จะเป็นกลุ่มของทางด้านประกันแล้วก็ตัวของหุ้นในกลุ่มที่เป็นพวก domestic play อย่างเช่นตัวของบันเทิงอะค่ะดังนั้นภาพรวมพี่ก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะให้ดูจุดปิดนิดนึงว่าถ้าจุดปิดของเซตเองเนี่ยยังยืนเหนือกรอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ในจุดปิดก็ยังคงมีแนวโน้มว่ายังปรับตัวไปทางด้านบวกได้อีกระดับหนึ่งค่ะทีนี้ในลักษณะของหุ้นที่เราเลือกเก็งกำไรเนี่ยในช่วงของวันนี้นะคะเอ่อจริงๆแล้วเราก็เล่าปตทสผให้กับทางด้านทางด้านของพวกกลุ่ม
ค่ะ
ไอ วี Global ฟังอยู่แล้วว่ามันมีน้ำหนักไปทางด้านบวกนะคะแล้วก็หุ้นที่เรา recommend ก่อนหน้านั้นอย่างเช่นตัวของบำรุงราษฎร์ตัวของ บี วาย ดี วันนี้ก็ยังคงไปทางด้านบวกเพราะว่าไอ้ตัวของ บี วาย ดี เนี่ยก็จะมาจากเรื่อง บี คา นะคะทีนี้ในวันนี้ที่เราจะ recommend เก็งกำไรเนี่ยเราจะมาจากธีมสี่เรื่องนี้ค่ะอันที่หนึ่งก็คือธีมเรื่องของการเปิดเมืองนะคะอันที่สองก็คือเรื่องของเงินบาทที่อ่อนค่าทำไมทำไมม่อนตอบรับพี่ด้วยเสียงนี้ล่ะ
ได้ได้ค่ะเชิญค่ะพี่กอล์ฟเชิญค่ะ
แล้วก็อันที่สามก็คือธีมเกี่ยวกับเรื่องของการได้ประโยชน์จากเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอะค่ะ แล้วอันที่สี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
Technology Consultant นะคะ ไอ้ตัว Technology Consultant เนี่ย recommend มาหลายครั้งแล้วอะเราก็กระจายตัวไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่
บี อี แปด บี บี ไอ เค แล้วก็ในรอบของสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์ที่แล้วครับเกี่ยวสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีแนะนำดิโตไปก็ได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็แต่ตัวที่ได้น้อยหน่อยก็จะเป็น ไอ ไอ จี อะค่ะ ทีนี้ในรอบ
อ๋อไอจี
ในตัวของ Technology Consultant สี่ตัวเนี้ย ตัวที่ได้น้อยหน่อยก็คือ
ค่ะ
ไอ ไอ จี นอกนั้นก็
อืม
ก็ไปทางด้านบวกหมดอ่ะค่ะ
สวยงาม
ทีนี้ในลักษณะวันนี้เราแนะนำตัวเข้าใหม่สามตัวแล้วกันนะคะ
ค่ะ
หมายความว่าเป็นหุ้นที่แนะนำพอดีวันนี้แนะนำใน
ค่ะ
paper ของ ไอ วี Global เป็นวันแรกด้วยก็มาเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวของ True นะคะ
ค่ะอุ้ย
ที ไอ True นะ
โอ้ยจริงเหรอ
เธอไม่เขาไม่มีใครกล้าเลยคอมเมนต์เนี้ย
<laughs> ว้าว เจ๊ คุณแม่ ค่ะเชิญค่ะพี่
เอางี้แนะแนะนำเก็งกำไรด้วยภายใต้ประเด็นอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าคือเราเก็งพี่ก็ยังย้ำว่าเป็นแนะนำเก็งกำไรนะคะ ภายใต้การแนะนำเก็งกำไรเนี่ยจะต้องมีจุด stop เก็งกำไรด้วยคือ True เนี่ยวันนี้เรามองว่ามีกรอบของการแกว่งตัวอยู่ภายใต้กรอบสักสี่บาทแปดสิบแปด ถึงระดับประมาณสักใกล้ๆห้าบาทแล้วก็มีกรอบด้านบนเป็นห้าบาทสิบกับห้าบาทยี่สิบตังค์เป็นแนวโน้ม rebound กลับนะคะแต่ว่าถ้าต่ำกว่าสี่บาทแปดสิบก็ stop เก็งกำไรไปทีนี้ประเด็น True กับ ดี แท็ก เนี่ยมันมาจากเรื่องของประเด็นการควบรวมนะคะทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านกสทช.เองเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขามีอำนาจอนุมัติไหมเขาก็เลยส่งเรื่องไปให้กับรักษาการนายกรัฐมนตรีในรอบที่สองเนี่ยค่ะแล้วก็รักษาการนายกก็ส่งเรื่องไปที่กฤษฎีกาทีนี้กฤษฎีกาเนี่ยเผอิญว่ามันมีข้อมูลเหมือนหลุดออกมาก่อนหน้านั้นว่าบอกว่ากสทช.ไม่มีอำนาจนะคะมันก็เลยทำให้ True กับ ดี แท็ก rebound กลับขึ้นไปเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะ True กับ ดี แท็ก เขาก็พูดเหมือนทำนองว่ากสทช.ไม่น่าจะมีอำนาจต่อการที่จะมา คล้ายๆว่าประเด็นพิจารณาเรื่องควบรวมนะคะก็เลยทำให้เมื่อวานนี้กสทช.ที่เขามีการประชุมทุกๆวันพุธอยู่แล้วอ่ะก็เลยเลื่อนมติในการลงมติในการดีลควบรวมของ True ดี แท็ก ก็คงต้องไปตามกันต่อไปรอกฤษฎีกาตีความนะคะด้วยภาพเหล่านี้ก็เลยแนะนำ True เป็นการเก็งกำไรภายใต้กรอบประมาณไม่ต่ำกว่าสี่กรอบตั้งรับประมาณ สี่จุดแปดแปด แหละแล้วก็กรอบแกว่งก็คือ สี่จุดแปดแปด ไปถึงประมาณ ห้าบาท ห้าบาทสิบ และ ห้าบาทยี่สิบ แต่ มันคือการเก็งกำไรนะคะดังนั้นถ้าต่ำกว่า สี่จุดแปด ก็ stop เก็งกำไรไปในจุดปิดนะคะตัวที่สองนะคะจะเป็นตัวของซิงเกอร์ ตัวของซิงเกอร์เนี่ยมันมาจากธีมเรื่องของการได้ประโยชน์จากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามมติครม.ค่ะทีนี้เนี่ยในตัวของซิงเกอร์เองเนี่ยมันเริ่มวันนี้มีบทวิเคราะห์จาก
อ่ะ
Broker View พี่เขาก็มาเล่าให้ฟังเป็น consensus แล้วกันนะคะว่าเขามองว่าซิงเกอร์เนี่ยคือซิงเกอร์จริงๆอยู่ค้าปลีกนะแต่ว่าเขาเป็นการปล่อยสินเชื่อโดยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอุปกรณ์พวก เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็ตัวเลขของการ growth ในการปล่อยสินเชื่อเนี่ย รู้สึกว่าจะโตที่สุดถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆบริษัทที่มีการปล่อยสินเชื่อในกลุ่มตัวเล็กๆอะค่ะทีนี้ในลักษณะตรงนี้เนี่ยตัวของซิงเกอร์ก็มีแนวโน้มว่าจะมีการ ผลประกอบการจะโตขึ้นจากสินเชื่อที่เติบโตนะคะทีนี้พี่ก๊อฟ recommend เก็งกำไรภายใต้การยืนเหนือกรอบ สี่สิบห้า บาทดังนั้นกรอบตั้งรับจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า กับ สี่สิบสี่ ถ้าต่ำกว่า สี่สิบสี่ stop เก็งกำไรนะคะแล้วก็ภายใต้กรอบแกว่งก็อยู่ สี่สิบสี่ ไปถึงประมาณสัก สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด บาท ถ้าถ้า โดยกรอบเก็งกำไรตรงนี้เนี่ยก็จะมี สี่สิบหก สี่สิบแปด แล้วก็อาจจะได้ถึง ห้าสิบ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า สี่สิบสี่ ก็ต้อง stop เก็งกำไรไปนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น บี แอล เอ นะคะ บี แอล เอ เนี่ยภายใต้ของ
ค่ะ
bond yield เอ่อ สิบ ปีกับ สามสิบ ปีนะคะ จริงๆถ้าม่อนไม่ไม่ไม่ค่อยชอบหุ้นพี่ไม่ต้องคำรามก็ได้นะ
<laughs> ตามมามา ได้เลย
อ่าแซวเล่นแซวเล่นเห็นคำรามใหญ่เลยพอบอกซิงเกอร์คำรามใหญ่
เออ <laughs> เกลียวกราว
เดี๋ยววันนี้เอาน้องมาด้วยเหรอ
ป่า
อ่ะ อ่ะตัว บี แอลเอ
เก่งกับเรา
ตัวบีแอล เอ
ค่ะ
ตัว บี แอล เอ ก็คือจริงๆแล้วหุ้นในกลุ่มของประกันเนี่ย
ค่ะ
อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก๊อฟแนะนำไปที่ทิพยโฮลดิ้งนะคะแล้วก็ตัว บีแอล
อ๋อ
เอ ดูอ่อนแรงไปหน่อยทีนี้ตอนนี้ บี แอล เอ เริ่มทรงตัวขึ้นมายืนได้ที่ระดับประมาณเหนือสามสิบสี่เหนือสามสิบสี่บาทอะค่ะก็เลยมองกรอบตั้งรับอยู่ประมาณใกล้สามสิบสี่นะคะแล้วก็กรอบแกว่งอยู่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก แต่ว่าถ้าต่ำกว่า สามสิบสาม ก็ stop เก็งกำไรภายใต้ คือสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมเฟดนะคะวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ก็ตัวของ bond yield ซึ่งภายใต้เงินเฟ้อที่ปรับตัวดีเยอะกว่าคาดอ่ะมันก็เลยทำให้ตัวของ bond yield ยังทรงตัวทางด้านบวกมันก็เลยทำให้ตัวของ บี แอล เอ ก็มีน้ำหนัก rebound กลับนะคะก็เป็นสามตัวประมาณนี้ค่ะ
โอเคอ่ะก็สามตัวอ่ะมีตัวสุดท้ายที่ต้องถามพี่ก๊อฟทุกสัปดาห์เชิญค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะคะตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว ตัวบ้านปูใช่ไหมทีนี้ตัวบ้านปู
ใช่ใช่
ตัวบ้านปูก็คือ เอ่อเหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยังมองเหมือนเดิมคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่ก็บอกว่าบ้านปูเนี่ยจะแกว่งกรอบประมาณ สิบสามจุดแปด ไปถึง สิบห้า บาทนะคะแล้วก็ถ้ามีการพักตัวลงมาก็จะมีแนวตั้งรับอยู่ประมาณ สิบสามจุดห้า หรืออาจจะได้ถึง สิบสามจุดสาม ทีนี้เนี่ยตัวบ้านปูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลงไปโลอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่แป๊บนึงอ๋อต้นสัปดาห์นี้อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด นะคะดังนั้นเนี่ยมองเหมือนเดิมค่ะก็อยู่ สิบสามจุดแปด ถึง สิบห้า บาทแล้วเวลากรอบตั้งรับเนี่ยถ้าพักตัวลงไปไม่หลุดกรอบ สิบสาม คือมันจะมีกรอบตั้งรับแรกอยู่ประมาณสัก สิบสามจุดแปด แล้วก็ สิบสามจุดหก สิบสามจุดห้า นี่แหละประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าปรับตัวขึ้นไปก็จะติดกรอบแนวต้านประมาณ สิบสี่บาทยี่สิบ สิบสี่บาทห้าสิบ แล้วก็ สิบสี่บาทแปดสิบ กรอบใหญ่ถ้ายังไม่เบรก สิบห้า ก็ sideway เหมือนเดิมนะคะก็เวลาพักตัวลงมาก็ตั้งรับแล้วก็อยู่ภายใต้กรอบประมาณนี้ค่ะ
อืมก็เล่นตามกรอบเลยใช่ไหมฮะ
ก็มันเหมือนเดิมยังเล่นตามกรอบเวลาพักตัวก็ตั้งรับเวลา
อืมไม่ไปไหน
ไปก็ขายค่ะเหมือนเดิม
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ไม่ได้ไปไหนเลยดังนั้นเนี่ยถ้าคน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคนซื้อภายใต้กรอบนี้คือแต่ว่าหน้าหุ้นน่ะเวลาหน้าหุ้นมันแกว่งตัวบ้านปูเนี่ยเก่งอยู่อย่างหนึ่งเวลาปรับตัวไปทางด้านบวกมันเหมือนจะเบรก
ค่ะ
<laughs> แล้วเวลาปรับตัวทางด้านอ่อนมันเหมือนจะถอยแล้วจะหลุดกรอบอะค่ะก็ประมาณนี้
อ่า อ่ามีนักทุน พี่วิริยาคอมเมนต์ตรงๆดีครับชอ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 บอ่ะ <laughs> จาก YouTube ฝั่ง YouTube มานะฮะอ่าโอเคครับ
ขอบ ค่ะ ค่ะ
ก็นั่นก็เป็นข้อมูลบ้านปูนะคะที่นักทุนฝากถามมาเรื่อยๆเรียงๆนะฮะส่วนหุ้นอะไรนะอีกตัวหนึ่งนะฮะเอ่อบี อ๋อนั้นนั้นถามกระจายเดี๋ยวไปถามช่วงต่อไปก็แล้วกันนะฮะอ่ะ ก็เอ่อหลุดไปแล้ว เชียร์ใหญ่เลยพี่ก๊อฟเชียร์ตัวไหนเอ่ยโอ้ยแต่ละอ่ะ
ยังไงยังไงนะจ๊ะ
ที่ที่ ไม่ไม่รู้พอดีมันอัพอัพยูทูบเอ่อ Facebook ไปมันก็ทะลุไปเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
มีนักทุนฝากถามหุ้นน้ำประปานะฮะ ที ที ดับเบิลยู ลงสุดหรือยังคะ
ขอดูนิดนึงนะหุ้นพวกนี้ไม่ค่อยได้ดูเลย
ไม่ได้เล่นเนาะหุ้นลงทุนเนี่ยเนาะ
อืมคือพวกนี้คือถ้าถามว่าลงสุดหรือยังก็ยังมี downside ได้อีกหน่อยนึง แต่อย่าให้หลุดกรอบเก้าบาทห้าสิบนะคะถ้าหลุดกรอบเก้าบาทห้าสิบก็เปิด
ค่ะ
downside ต่อแต่ถ้าไม่หลุดก็โอเคนะก็จะมีกรอบแกว่งอยู่ประมาณ เก้าจุดห้า ไปถึงประมาณสัก สิบบาทแปดสิบ ถึง สิบเอ็ด บาทนะคะแต่ว่าภายใต้ เก้าจุดห้า ห้ามหลุดนะถ้าหลุดก็เปิด downside นะคะมันมีข่าว
ค่ะ อ่ามีนักทุน อ่า
มันถึงลงมาเยอะขนาดนี้ไม่ได้ดูเลยลงเยอะอยู่
ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่กรอบของเขา
ค่ะลงเยอะ
ตามมันมาเกือบยี่สิบปีก็ประมาณนี้แหละพี่กอล์ฟเจ็ดบาทสิบเอ็ดบาทไม่เกิน
<laughs>
<laughs> เป็นหุ้นที่แบบว่า
โอ้
ไม่ต้องไปคิดอะไรเลยอะไรเงี้ยถ้าจะเอาปันผลตอนลง
เวลาลงมาเจ็ดบาทก็ซื้อใช่ไหมอืมถ้าคน
ใช่มันก็ได้ปันผลสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าลงไปเก้าบาท
ถ้าคน
สิบบาทก็ขายมันไป
เอ่อถ้าสมมุติว่า
กรอบมันตัน
ถ้าเป็นม่อนตามมาอย่างนี้เนี่ยแล้วมันมี dividend ประมาณเกือบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าลงก็เป็นการตั้งรับนะแต่เมื่อกี้พี่ก็มอง trading อ่ะถ้ามอง trading ก็คือหลุด
ค่ะ
เก้าจุดห้า นั่นหมายความว่ามันจะเปิด downside พอเปิด downside คนที่เล่นกรอบใหญ่ก็อาจจะได้ต้นทุนที่ต่ำกว่านั้นนะคะดังนั้นคนที่เล่นกรอบใหญ่แบบม่อนอย่างเงี้ยเอ่อถ้าหลุด เก้าจุดห้า นั่นหมายความว่าเราจะได้หุ้นต้นทุนที่ถูกลงแล้วแหละแล้วก็ค่อยๆดูไปแล้วก็รับ dividend ไปแล้วกันนะคะ
อ่าอ่า อ่ะลองดูใครที่อายุน้อยๆสามสิบปีอะซื้อกับมันไปได้นะฮะก็เหมือนฝากเงินนะนะฮะลงมา เจ็ดแปด บาทก็ซื้อไป หรืออยากได้ตังขายก็ตอนนี้มันขึ้นไปสิบ สิบสองบาทไม่เกินสิบสามบาทหุ้นตัวนี้
อ๋อได้เลยมันต้องมันต้องซื้อไว้บ้างแล้วนะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เวลาพูดถึงหุ้นปันผลก็จะนึกถึงพอดีนะแต่ว่าต้องรอ เจ็ดแปด บาทอะซื้อไปเถอะนะฮะอืม
ใช่พี่เขาพี่เขาก็มองว่าหุ้นปันผลจริงๆแล้วเนี่ยเราอย่ามองข้ามมันนะเพราะว่า
จ้ะ
ในลักษณะของหุ้นปันผลที่ถ้าเราไม่มองข้ามเวลาหุ้นมันพักตัวลงมาเนี่ยมันก็เป็นโอกาสนะเพราะว่าเราจะไปหา dividend ที่ไหนได้ อย่างอย่างบางตัวก็
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูไว้บ้างสำหรับคนที่รับปันผลค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ได้ได้อ่าถ้าซื้อสักสิบล้านหุ้นก็ยังพอขายไหวอยู่นะเพราะ ซี เค เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ <laughs> ซื้อปันผลสิบล้านหุ้นนะซื้อไปเถอะล้านหุ้นยังมีสิทธิ์ขายได้อยู่ ที ที ดับเบิลยู อ่ะ
ไม่ตอนซื้อได้ตอนขายจะยากเปล่า
ต่อไป ก็ไม่รู้แต่ ซี เค ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะโยนไปทั้งสามช่องเขาก็ตั้งรับแล้ว ต่อไป อ๋อเขากลัวโดนอ่าประเด็นเรื่อง East Water มีอีกตัวหนึ่งนักทุนฝากถามมาตรึมตรึม บี ไอ เอส ค่ะหุ้นวัคซีนสัตว์ บี ไอ เอส
ตัวไหนนะ
บี ไอ เอส ค่ะพี่กอบ
บี ไอ เอส เหรอ
หุ้นวัคซีนหุ้นตัวใหม่อยู่ใน
ตัวนี้
เอ็ม เอ ไอ
อ๋อ
Bioscience อะไรสักอย่าง
อ่าอ่าอ่า Biosci Animal Health ไม่ค่อยได้ตามนะคะก็เอาว่าทำ
ฮะ ฮะ
all time high อยู่ที่ สิบสามบาทแปดสิบ ก็เอ่อ let profit run ไว้นะคะ แต่ถ้าต่ำกว่า สิบสาม บาทก็เอาเป็นกำไรไปค่ะ
โอเคอ่ะ
จบสั้นๆขอบคุณค่ะ
หมดเวลาก็โอเคขอบคุณค่ะพี่ก้าวขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะส่วนนักลงทุนเดี๋ยวตามกับคุณกระจ่างเดี๋ยวไปตามกันต่อในช่วงจับจังหวะลงทุนนะคะสำหรับช่วงนี้ขอบคุณนักลงทุนที่ได้ติดตามนะคะใน